สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BingkaiR Channel ที่ทำให้คุณไปรู้จักกับเกมให้มากขึ้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสปอยตัวละครอีกหนึ่งตัวครับ ที่จะเข้ามาใน patch คริสต์มาสที่จะถึงนี้ โดยตัวละครตัวนี้นั้น ทุกคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวละครรูปี ซึ่งครั้งนี้น้องแปลงโฉมมาใหม่ครับ และมีชื่อว่า Rupee Winter Shopper ซึ่งเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ อาวุธที่ใช้เป็น Assault Rifle Class ก็คือ Defender หรือป้องกัน ส่วน Burst Skill เป็น Burst Skill แรก บริษัทที่ผลิตก็ยังคงเป็น Theta Squad ของน้องก็คือ Talentum แต่ว่าธาตุของตัวละครเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นธาตุไฟฟ้า จากที่ของเก่าเนี่ยจะเป็นธาตุเหล็กนะครับ ไปกันต่อเลยครับกับสกิลแรก Winter Premium ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด เปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายถึงเป้าหมาย ค่า Defense จะเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที สำหรับสกิลนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เพราะมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ส่วนตัวผมมองว่าการถึกขึ้นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวเกมเลย ถ้าเราไม่ได้ใช้ถูกที่ถูกเวลา เดี๋ยวเราไปดูสกิลที่สองกันต่อเลยครับ สำหรับสกิลที่สอง มีชื่อว่า วี ไอ พี Gift ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด เปิดใช้งานเมื่อยูนิตฝ่ายเดียวกันใช้สกิล Burst Stack Shopping เพิ่มค่า Defense หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุด สี่ ครั้ง และคงอยู่เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที และเมื่อเราสะสมจนครบ สี่ stack เมื่อจบ Full Burst จะเพิ่มความเร็วในการเก็บเกจ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลานาน ห้า วินาที ซึ่งผมจะคำนวณให้ง่ายๆเลยนะครับ หากตัวละครเก็บ stack ได้สูงสุด ก็จะมีค่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้นที่ ห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากเรานำไปบวกกับสกิลแรกที่ สิบเก้าจุดศูนย์สอง ก็จะได้ค่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้นที่ ยี่สิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าอย่าไปคาดหวังเรื่องของการที่มันจะทำสูงสุดได้เท่าไหร่ แต่ให้มองในมุมว่าใช้งานได้จริง ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ส่วนของโบนัสสกิลที่อยู่ด้านล่าง น่าจะตอบโจทย์และใช้งานได้จริงมากกว่า ซึ่งถ้าหากเราเก็บ stack Shopping ได้ครบ สี่ stack หลังจบ Full Burst ตรงนี้เนี่ยแหละครับ ในการเก็บเกจขึ้นมาใหม่ในรอบถัดไป ช่วง ห้า วินาทีแรกของการเก็บเกจจะเพิ่มโบนัสขึ้น เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มมากๆ ในจุดนี้น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับบางด่านเลยทีเดียว เพราะมันมีหลายครั้งเลยครับที่เราเก็บเกจไม่ทัน และมอนใน wave นั้นก็พังนิเกะของเราซะเสียหายยับเยิน สกิล วี ไอ พี Gift น่าจะมาแก้ไขในจุดนี้ได้ ต่อมาในส่วนของ Burst Skill ครับ Shopaholic Date จะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาที ความเสียหายเป็นธาตุไฟฟ้า ยั่วยุศัตรูทั้งหมดเป็นเวลานาน ห้า วินาที และนอกจากนี้ยังฟื้นฟู ห้าสิบ จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจากการโจมตี ฮิวต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สิบ วินาที ขณะที่พันธมิตรทั้งหมดจะเพิ่มความเร็วในการ reload เพิ่มขึ้น หกสิบสามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนาน สิบ วินาทีเช่นกัน ส่วนด้านล่างที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ คือผมเนี่ยเอาต้นฉบับมาให้คุณผู้ชมอ่านกันเลย มันเขียนว่า Re-enter Burst Skill State วัน ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือใช้อีกครั้งเมื่อสกิล Burst หนึ่งทำงาน ตรงนี้เนี่ยผมอ่านหลายรอบแล้วก็ยังงงครับ ไปถามเพื่อนฝรั่งเขาก็ตีความกันไปต่างๆนานา ส่วนตัวผมนั้นมองว่าข้อมูลตรงนี้มันยังไม่ชัวร์ครับ เพราะมันแปลได้สองแง่สองง่ามมากๆ เอาไว้ว่าถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมจนแน่ใจ ผมจะมาปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยขออนุญาตสรุปในส่วนที่เข้าใจได้ก่อน อธิบายง่ายๆเลยก็คือ น้องเป็นตัวแท้งครับ เพราะนอกจากจะเพิ่มค่า defense แล้ว ยังยั่วยุศัตรูได้อีก โดย Rapture ทั้งหมดจะมารุมตีต่อเนื่องนานเป็นเวลา ห้า วินาที ในจุดนี้ถ้าถึกไม่มากพอเนี่ย ในด่านหลังๆ อาจจะทำให้น้องลงไปนอนในทันที ซึ่งโชคยังดีครับ ที่สามารถฮิวตัวเองได้ โดยการฮิวเป็นเวลา สิบ วินาทีนั้นก็น่าจะทำให้อาการจากบาดเจ็บสาหัสกลับมาฟื้นตัวได้เลยทีเดียว ส่วน passive ที่ส่งผลต่อพันธมิตร คงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าสุดปังแค่ไหน หกสิบสามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นึกภาพว่าลองใช้กับสกาเลตที่มี Private แอดมี่ ผลลัพธ์ที่ได้จะบันเทิงขนาดไหน ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้นำเสนอไปนั้นเป็นเพียงข้อมูล leak ซึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก่อนที่จะลงเซิร์ฟจริงก็เป็นได้ ดังนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของคลิปนี้ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีข้อมูลหรือความคิดเห็นอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ